สวัสดีครับน้องชายโอ้เมื่อคืนนี้เป็นไงผลงานของตัวเองพอใจไหม
สวัสดีครับ ก็พอใจในระดับหนึ่งครับผม
ยังงงๆกับกติกากับนวมไหม
ก็ยังงงอยู่ครับ
เพราะว่าเราปั้มเข่าไม่ได้นะแต่สังเกตว่าเมื่อคืนเราไม่ค่อยตีเข่าเลยเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
แสดงว่าเตรียมตัวมาดีมาก
เตรียมตัวมาดีครับไม่ตีเข่าเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออใครเป็นคน train กติกา train เรื่องของสไตล์ให้เรา
ก็มี ยอดไก่แก้วครับ แล้วก็พวก พี่ๆในค่ายก็ช่วยกัน train
อ่า เออ อ่าเมื่อคืนเนี่ยต้นก็ดูคู่ขี้นะเป็นไงคู่ชกเราเป็นไงบ้าง
ก็
ไผ่แดง
เขามีหมัดที่คมครับ แล้วก็
อืม
แข้งในหนักเหมือนกัน
แล้วยกไหนที่เริ่มมั่นใจว่า เริ่มมีโอกาสชนะสูง
ก็ยกสามครับเพราะว่า
เพราะ อะไร
เขาเริ่มแผ่วให้เห็นครับ เพราะว่า
อ๋อรู้เลยใช่ไหมว่าเขามีการแผ่ว
ใช่ครับ เพราะว่าเราเตะเข้าแล้วเขามีอาการแผ่วครับ
อ๋อ อ่า ก็ชนะมาได้โดยรวมพอใจผลงานไหม
ก็ พอใจอยู่แต่ว่ายังมีจุดที่แบบยังต้องไปแก้ไขอยู่
จุดไหนที่เราต้องปรับปรุงบ้าง
ก็คือแบบจังหวะการชกครับ เรายังแบบ ยังไงครับติดขัดอยู่ครับ
อ่า
ยังไม่แบบไหลลื่น
เออ อ่า
เท่าไหร่ครับ
การไปอยู่แฟร์เท็กซ์กี่เดือนนะที่เราไปอยู่แฟร์เท็กซ์
ประมาณ1 เดือนครับ
หนึ่งเดือนเป็นไงบ้างไปอยู่แฟร์เท็กซ์หนึ่งเดือน
ก็ ดีครับ เพราะว่าได้แบบเหมือนแบบที่ใหม่แล้วก็ผู้ซ้อมผู้อะไรใหม่ๆ
เริ่มปรับตัวได้ยังกับค่ายใหม่กับเพื่อนร่วมค่าย
ก็ เริ่มได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ
เออ อ่าการมาชกวันลุมพินีเนี่ย เราคิดว่าเราพัฒนามากกว่านี้ได้ไหม
ก็ได้ครับ เพราะว่า ไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์แบบเปิดตัว แต่ว่าไฟต์หน้า
อ่า คิดว่าต้องเสริมอะไรหลังจากนี้
ก็เสริมหมัดแล้วก็จังหวะการชกนี่ครับให้มันแบบ
อืม
ให้เข้ากับ คอนเซปต์ของ ONE เลยครับ
เออเออเอออ่ะเห็นไฟต์ต่อไปเขาประกบแล้วนี่เจอเจ้าเสือใหญ่ใช่ปะ ได้ข่าวปะ
ก็
ได้เห็นข่าวไหม
ได้ ครับ
เป็นไงเจอเจ้าเสือใหญ่
ก็ต้องไปซ้อมให้ดีครับเพราะว่าหมัดคมเหมือนกันครับ
เหรอ เออโอ้หนักอยู่นะ
ต้องระวังเพราะว่า เขาหลากหลายด้วยครับ
ใช่ไหม เออเพราะว่ามันจะไม่เหมือนมวยห้ายกเนาะเพราะว่าปั้มเข่าก็ไม่ได้เออแล้วก็หลักเหลี่ยมก็ไม่มีคะแนน
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่าหนักใจตรงนี้ไหมไอ้ตรงหลักเหลี่ยมไม่มีคะแนนเนี่ย
ก็ เราก็นำมาแบบ
ต้องไปปรับปรุง
ปรับปรุงได้ครับ
แต่ว่าเจอเจ้าเสือใหญ่ไม่น่าจะง่าย
แล้ว ใช่ครับ
<laughs> เออเออเป้าหมายหลังจากนี้ของเรา
ก็อยากเซ็นแบบ สัญญา
วันใหญ่
วันใหญ่เลยครับ
โอ้135 ปอนด์เนี่ยเป็นเวทที่เราทำได้สบายอยู่แล้วป่ะ
สบายครับ
ลดประมาณกี่โลแต่ละไฟต์
ก็5 โลครับประมาณ4-5 โล
ประมาณนี้แล้วนะ
ประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคฝากถึงแฟนคลับของเราหน่อยน้องชาย
ก็ฝากติดตามนะครับ ก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับ เพราะว่าก็
อืมอืมอืม
รอดูว่าไฟต์หน้าจะเจอใครก็
เออ
เต็มที่แล้วครับ
แต่แชมป์รุ่นนี้นี่รถถังเลยนะซุปเปอร์เล็กนะ
ครับก็
<laughs>
ได้ครับ
เออเดี๋ยวว่ากันเนาะทำฟอร์มก่อน
ทำฟอร์ม
หาประสบการณ์ก่อน
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย
ครับ